เรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ย กระจกแตก <coughs> ก็ สวัสดีนะครับ <coughs> ท่านผู้ชม อ่า ผู้ใดว่าเจอบ่รู้ครับสองบานแล้วครับปีนี้ เอ้ยบ่แม่น สองบานแล้วแต่ครับมาครับ รอบที่ก่อนบานบานล่างครับ รอบนี้บานบานเทิงครับ แถมอันนี้ โกงนะครับไม้ล้มใส่ครับบ่แม่นไม้ล้มใส่ ว่าเจอกับตัวบ่ฮู้ครับ หมุนหนีวะครับบ่ทันครับสตันอยู่ <laughs> มีเวลาสามวิหมุนบ่ทันครับ เฮาเฮายกมาจั่งซี้นะครับ ยกไม้น้อยๆนะครับ แต่ว่า ด้านข้างนี่มันเป็นคูคูคลองครับ คูคลองคูคลอง เวียงมาปั๊บมามามาตำคูคลองปั๊บ ว่าสิหมุนหนีก็หมุนบ่ทันครับไม้ตกใส่ เรียบร้อยครับ กระจกแตก ผู้ใดเคย เคยใส่ครับ บอกวิธีนะ มันใส่จั่งใดของแมคโครนะครับ โอ้ ถังพัวครับเต็มนี่เลยเต็มตัก อันนี้ก็เป็นสนิมครับพอดี ถอดออกล้างดีๆครับเฮ็ดสีใหม่ครับ อันนี้น่าจะเป็นซิลิโคน มีคนเคยใส่บ่ คอมเมนต์มาหน่อยครับ กำลังสั่งครับกระจก ผู้ใดรู้ราคากระจกครับ บานเท่าไหร่ ของศูนย์ครับกับข้างนอก แต่ว่าอันนี้ผมสั่งมาหาเอ้ย พันห้าครับบานล่างพันห้า บานล่างพันเออเออ อืม ต้องมาแค่กระจกเอาอีกเนี่ย ไขควงเลยป่ะครับ ไขควงแบนดิ อันก้อนอันล่างมันก้อนดินครับไหลใส่ ระวังแต่ก้อนดินแต่บ่ได้ระวังไม้ครับเรียบร้อยแตกครับ แย่ละเนี้ยเลย เซ็งเลยครับ เฮ็ดงานฟรีมื้อหนึ่ง แต่ว่ามื้อนี้แตกเป็นเม็ดข้าวโพดครับ อันนี้เราก็ต้องมาเอาลอก ลอกนะครับดันยกขึ้น นี่ครับลอกขาลอก ต้องใส่ถุงมือมาดึงออกถึงข้างใน มันเป็นซิลิโคนนะครับ นี่ ข้างล่างน่าจะเป็นขอบกระจกแล้ววันนี้ตัวนี้เป็นซิลิโคนมา นะครับ เป็นซิลิโคน นี่นี่ น่าจะเป็นซิลิโคนกันกระจกหลุด คันแมนครับ แต่ว่าบานล่างแต่ออกรถมามันสามน่าจะแตกสามบานแล้วครับ แต่ว่าบานเทิงนี่เพิ่งแตกมั้ง โอ้ย เดี๋ยวกำลังสั่งครับเดี๋ยวถ้าเบิ่งว่า รวมค่าส่งค่ากล่องแล้วมันสิจักบาทนะครับ แต่ว่าผู้ใดรู้ราคาก็คอมเมนต์มานะครับซื้ออยู่ไสถูก อันนี้ผมสั่งมาจากปทุมธานีนะครับเป็นร้านกระจกสำหรับรถรถตักรถขุด ทุกอย่างนะครับ นี่เป็นร้านอะไรอะไรร้านอะไรที่ผมเคยสั่งของเพิ่นแนะนำนะครับ ก็เลยไปซื้อร้าน นี่นะครับที่แนะนำ อุ้ย รถ <coughs> พอ สิเข้าหมื่นเท่าไหร่ล่ะครับหมื่น หมื่นเก้านะครับหมื่นเก้า รุ่นเลอร์ก็เริ่มแตกแล้วครับรุ่นเลอร์เริ่มแตก แคเรียนี่แตกสองลูกแล้วครับ แอร์ แอร์ก็เริ่มเสียครับ แอร์ก็เริ่มเสีย เสียนี่มันว่ามัน ขาดน้ำยาขาดมาแล้วนะครับ ตู้ครับในเปลี่ยนตู้ใหม่เปลี่ยนแผงใหม่ครับหมื่นเก้า รถก็เริ่มสิ เริ่มจะได้ซ่อมนะครับ พอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวกระจกมาสิมาบอกราคาให้ฟัง